คุณลุงคนหนึ่งขับรถไปตรงถนนริมทะเลแล้วปรากฏว่าไม่ชินทางทางมันก็มืดด้วยนะคะเจ้าตัวบอกว่าเหยียบผิดจะเหยียบเบรกดันไปเหยียบคันเร่งผลที่เกิดขึ้นก็คือรถมันพุ่งลงทะเลไปอย่างนี้เลยค่ะ
อื้อฮือ
ลงไปแบบจมอะตรงนั้นที่เห็นก็คือหาดทรายคุณเบนซ์คุณผู้ชมแล้วตัวคุณลุงเองแกบอกว่าแกก็เปิดประตู
โอ้ ครับ
แล้วก็ปีนออกมาแล้วก็ยืนมองคลื่นซัดรถ
อันนี้ยังดีว่า แต่อันนี้ยังดีว่าไม่ลึกมากไง
มันตรงหาดไงตุ้มลงไปแล้วดีที่ว่าไม่บาดเจ็บแบบสลบหมดสติอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถที่จะปลดเข็มขัดนิรภัยเปิดประตูแล้วก็ปีนขึ้นมาขอความช่วยเหลือแล้วคิดดูรถก็คือแช่น้ำทะเลอยู่ตรงนั้นนะคะนี่คือบ้านหาดพยูนตำบลพลามอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะจมอยู่กับพื้นทรายแบบนี้กระบะ4ประตูนะคะคนขับก็คือคุณสุริยันโมครัตน์วัย58ปีเขาบอกว่าจริงๆทั้งคันรถเนี่ยเป็นญาติกับเพื่อนบ้านที่มาด้วยกันรวม 5คน
อ้อ โอ้โฮ อืม ครับ
มาเที่ยวหาดพยูน
อ๋อท้ายลูกสาวอยู่ท้ายกระบะหรือว่าในกระบะ
ตีสองก็เลยบอกครอบครัวและเพื่อนบ้านบอกกลับกันเนอะตีสองแล้ว
อืม
แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังจะเลี้ยวกลับรถแต่พลาดเหยียบคันเร่งมันก็เลยกลายเป็นว่าเสียหลักแล้วตัวเองตกใจหักพวงมาลัยรถก็เลย พลิกอะค่ะแล้วก็ถลายออกจากขอบถนนซึ่งมันเป็นทางปูนพุ่งตกลงไปในทะเลโชคดีเหลือเกินที่ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรนะคะเพราะว่าจุดที่ตกลงไปมันเป็นช่วงหาดทรายที่น้ำกำลังขึ้นพอดี
ครับ
แรงกระแทกมันไม่ได้แบบเหมือนกับกระแทกกับปูนอ่ะก็เลยยังพอที่จะช่วยเหลือตัวเองออกมาจากตัวรถได้ค่ะ
เออ
ครับ
เหยียบคันเร่งผิดเลยเหยียบ
อืม
เพื่อที่เหยียบคันเร่งเบรกรถไม่เบรก
มันมืดไหมพ่อมืดไหม มืดมากเนาะแล้วมันลื่นเลยเนาะ
ตอนเขาจะกลับบ้านแล้วนะคะว่า
อืม อืมแล้วตอนนั้นคือจังหวะเราออกมาจากรถยังไงอ่ะ
ก็ มันพอดีมันประตูฝั่งนี้มันแตกก็
อืมเขาปีนออกมา
ออก
นี่นักข่าวมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยมานะคะนำรถยกมาช่วยดึงกระบะคันเกิดเหตุนี้ขึ้นมาจากทะเลได้แล้วเพราะไม่งั้นถ้าปล่อยถึงเช้าแล้วก็โดนคลื่นซัดลอยเท้งเต้งออกไปอย่างแน่นอน
อ๋อท้ายลูกสาวอยู่ท้ายกระบะหรือว่าในกระบะ ข้างในมีมอเตอร์ไซค์หลังกระบะก็มี
ครับนี่ก็น่าจะเสียหายเยอะแล้วนะ
โอ้โห
ข้างในแคปอะนะ
ตกลงไปอย่างเงี้ยเจอ
ตกน้ำจืดกับตกน้ำทะเลนี่คนละเรื่องกันเลยนะ
ข้างในกระบะนะ
ใช่รถเสียหายต่างกันนะครับ
ค่ะ
รู้สึกน้ำเค็มนี่จะเสียหายมากกว่าเนาะ
โอ้โหหลังจากนี้ต้องพ่นกันสนิมอีกชุดใหญ่